สวัสดีค่ะกับรายการเมซิโก
เพราะนั้นถ้าเผื่อเหตุการณ์มัน
รานะคะ คือเดี๋ยววันนี้จะ
ไม่ดีกว่านี้
มารีวิว
ก็ต้องหามาตรการต่อไป เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมดินฟ้าอากาศได้
ที่ที่สำเพ็งมาหรือสกุชชี่ที่ซื้อมานั่นเอง เดี๋ยวเรา
มากนัก
มาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะคือ
ต้องเรียนให้ทราบครั้งหนึ่งว่าบริเวณที่มีปัญหาหนักในขณะนี้ก็คือบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา
อตอนนี้มีปัญหาคือ เราได้ทำการทำส ลามสูตรแป้งแล้วนะเดี๋ยวเราเอามาให้ดู
ซึ่งมีพื้นที่การเพาะปลูก ประมาณเจ็ดล้านกว่าไร่
สาสลาม เอ้ยไม่ใช่ดิ
น้ำท่วมประเทศ
ดินน้ำมันกาว
เพราะฉะนั้นพื้นที่
มันปั้นได้แต่มันไม่ใช่
ที่ที่ ที่จะใหญ่และปัญหาคือดีได้ในสู่ประเทศไทยได้ไม่วิกฤต
มันไม่ใช่สลามนะเป็นดินน้ำมันกาว ปั้นได้นะ อยากปั้นได้ มันลำบากอะ
อย่างไรก็ตามถ้ามีความเสียหายก็จะ
อะ ขอถ่ายนอนๆนะคะ
เสียใจที่ ครับผม รับมอบหมายให้มาดูเรื่องของ
นี่นะ
รายงานหนึ่งว่า
อันนี้
เกี่ยวกับสถานการณ์
อันนี้มันก็ยืดอยู่นะคะแต่ว่า
ฝนนะเพราะว่าผมทราบว่าช่วงนี้เนี่ยพื้นที่
มันก็ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะคะ
ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในเขตชลประทานนอกเขตชลประทานทุกคนต้องพึ่งพาน้ำฝน
อันนี้เราปากนะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็คงไปหลายพื้นที่ของประเทศ
เดี๋ยวเราไปเปิ้ลรูปหัวใหญ่แป๊บนึงนะคะ อ่
นะก็จริงแล้วว่าตรงนี้ฝนตกได้แต่ฝนแบบนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจาก
เหมือนปั้นได้จริงๆนะคะเหมือนจริงมากเลย
เป็น ร่อง ความกดอากาศต่ำขนาดเล็ก
ขอตัดคลิปก่อน นิดนึง
ที่มันถูกเหนี่ยวแบบนี้นะครับ
โอเคมาต่อต่อต่อกันเลย
ซึ่งร่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเป็นปกตินะฮะ
อันนี้ดินน้ำมัน ดินน้ำมันสูตร
ลักษณะแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดี
กาวนะคะ
แสดงว่า process หรือกระบวนการการเกิดฝนตามฤดูกาลมันมาแล้ว
สูตร ดินน้ำมันกาวปั้นได้
นะก่อนหน้านี้มันไม่มี
อันนี้เราว่าจะขายนะ
นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นห่วง
ฝนจะตก
ในฝนลักษณะนี้ก็คงจะมีต่อเนื่อง
ไม่ อย่าปิดนะขอร
ประมาณ สองสาม วัน
ั
นะครับ
บอย่าปิด อย่าปิด
หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะ
นี่นะคะ
หายไป
เป็นดินน้ำมันปั้นได้ต่อมาก็จะเป็นของที่เราสำเพ็งเลยดีกว่าเนาะ
ช่วงหนึ่ง แต่ก็คงจะไม่นานเพราะว่า
อ่า
ในขณะนี้เนี่ย
นั่นก็คือ
สัญญาณ ภาพรวมของภูมิภาค
สลาม
ที่เป็นตัวตัวบอกว่า
ไม่ใช่สลามของเล่นแหม
ฤดูฝนกระบวนการการเกิดฝนเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติก็คือว่าความกดอากาศสูงใน
ใครว่าสลาม แล้วจะมา มาจริงๆจังๆกันเลยดีกว่านะ
ประเทศจีนเริ่มเห็นชัดเจน น้ำที่จะเข้าอ่างได้เนี่ยก็คือต้องเป็นฝนที่มาจากร่องฝนขนาดใหญ่
สกุชชี่พังฮะ
ร่องวันนี้ก็จะมีการติดตามรายงานครม.
โทษทีนะคะเมื่อกี้มีเสียงรบกวนนิดนึงฮะ
เกี่ยวกับ สถานการณ์
สกุชชี่เราพังแล้วว่าจะเอาขายอ่ะ
สภาพน้ำ นะฮะ ซึ่งพบว่า มีน้ำน้อยกว่า
สกุชชี่กู
ปี ห้าเจ็ด
สกุชชี่ที่เรารีวิวไปทุกๆคลิปเนี่ยคือเราว่า
ปีสองห้าเจ็ด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฝนเนี่ยในปีห้าเจ็ดในช่วงนี้
เราว่าเราจะขายทุกคลิปนะ
เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ว่าเราตัดสินใจแล้วว่าว่าเราจะเปิดร้านขาย
แต่ใน ในส่วนของปีนี้
ขออนุญาตตัดคลิปไปก็กลับมากันอีกครั้งนะคะคือเมื่อกี้เราทำการปิด
กนงก็ มีการรายงานว่า ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่จังหวัดลักษณะอ่างสูงอย่างที่ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและพูดถึงว่า
กล้องเมื่อกี้ คือพอดีว่าสกุชชี่เราเปื้อนกาว หรือดีนะมันเปื้อนถุงมันไม่ได้เปื้อนสกุชชี่
ฝนที่อาจจะตกแล้วก็แล้วแต่สภาพฝนสภาพอากาศ
ดีมาก
บางพื้นที่อาจจะไม่ตกถ้ารอรอฝนช่วงอื่น
อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยคือ
แต่วันนี้จะเห็นว่า
มาการองหน้าแมวนะคะ
ที่มีปัญหาก็คือที่เจ้าพระยา
มีมาการองหน้าแมวจะมี
ซึ่งตอนนี้มีน้ำควบคุมอยู่เพียงห้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน
สีฟ้า คือสีนี้ไม่ค่อยสโลนะ
นะฮะ แล้วก็การระบายน้ำในอัตราวันละยี่สิบแปดล้านลูกบาศก์เมตร
แต่มันก็จะเป็นสีชมพู อันนี้สโลนะ
นะฮะก็
สโล ได้ดูจ้ะ
จากการติดตามสถานกา นะฮะ ว่าการระบายน้ำลักษณะเช่นนี้
สโล
ในสถานการณ์ที่
ไม่ได้สโลเพราะถุงนะ
ที่ฝนที่มันเกิดเนี่ย
อันนี้เราซื้อมายี่สิบห้า
ดูเหมือนว่า เรา จะได้น้ำแค่
ขายสามสิบนะคะ
อาจจะจะส่งน้ำลักษณะเช่นนี้ได้แค่เดือน
แต่ยังไม่ได้บอก ไอดี ไลน์ไม่เดี๋ยวเราจะ
ช่วงเดือนสิงหา
ขายเร็วๆนี้แหละ
ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในต้นเดือนสิงหาเนี่ยฝนมันก็ควรจะตกแล้วแต่เรายังมองว่ามันไม่มั่นคงนะ
แล้วก็จะขายพวกพวง พวงกุญแจด้วยอ่ะ แต่มันไม่ใช่พวงกุญแจหรอกมันจะเป็น
แต่ว่าเราก็ควรจะเก็บน้ำได้
อ่า นั่นไงเดี๋ยว
ช่วงหนึ่งนะก็มองว่า
แบบ เป็นอ่า
ถ้าระบายลักษณะเช่นนี้ก็อาจจะ
พวกตัวโปเกมอนน่ะเราจะขายตัวละยี่สิบบาท
อาจจะมีปัญหาได้ นะฮะ ก็ได้พิจารณา
แต่มันก็ตัวใหญ่พอสมควรอยู่นะ
ประกอบกับ
ใหญ่มาก
ที่ท่านอาจารย์อานนท์พูดถึงเรื่องของฝนที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้มันก็
แต่ว่าเราไม่ให้ดูตัวอย่างนะอยู่ในกล่องนู่นน่ะ สกุชชี่กาแล้วก็สลามแล้วก็ดินน้ำมันปั้นได้นะคะ
มีลักษณะที่ที่ที่ ที่มีอยู่ นะฮะแล้วก็
อ่ะนะ
จะกระจายตัวนะฮะก็มองว่าถ้าเราเราลดการระบายในช่วงนี้ฝนก็เข้ามาช่วยได้พอดี
เราอยู่ที่หอน้ำชาย คือว่า ตอนแรกเราว่าเราจะรีวิวกับเพื่อนนะ
นะฮะก็
แต่เราไม่กล้ารีวิวเลย
ก็เลยพิจารณาว่าถ้าเราระบาย ในอัตราวันละแปดล้านเนี่ยโดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหก
โอเคนี่นะคะสามอันนี้มาเพิ่มนะ
นะฮะ
แล้วก็ จะไม่มีแล้ว
สิบหกนี่ไทยก็เราก็นับจากที่สิบแปดมาเป็นสิบแปดทันทีนะลดมา
ขออนุญาตเก็บก่อน
วันละแปดล้าน
เก็บไปที่ดีๆ
นะฮะซึ่ง
อ่ะ
ผลไทยและการแปดล้านเนี่ยนะครับ
ต่อมาก็จะมารีวิวอะไรดีอ่ะ
สิบแปดมันก็อาจจะ ถึงวันที่ประมาณวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
รีวิวนี้ต่อดีกว่าเย้เย้แผ่นซีดีได้ไหมนะคะ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีฝนลงมา มามาช่วยพื้นที่เพาะปลูก
เพิ่งได้แผ่นซีดีมา ฮ่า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 
อย่างไรก็ตามเนี่ยกรมชลประทานก็เฝ้าติดตามสถานการณ์โดยตลอด
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีของเรานะ เราเพิ่งซื้อมาใหม่
ซึ่งการปรับ ปรับ
อ่ะ มองเห็นกันนะ
การระบายในในครั้งนี้
คือเรื่อง
ก็มองว่าสถานการณ์มันไม่ใช่มองนะก็คือข้อเท็จจริงเราเห็นว่ามันมัน
กำเนิดนักรบพิชิตมังกรยี่สิบบาทเย้
มันน้อยกว่าที่เราคาดการณ์
เดี๋ยวเรามาดูก่อน
อย่างที่ตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้มันมันผิดไปตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก
ว่าเรื่องเป็นยังไง เรา
จากค่าค่าค่าปกติเนี่ยถือว่าน้อยกว่าการคาดการณ์
เอ่ม ก็พอโอเคนะ
ก็ทำให้มีการปรับแผน
เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ
นะครับ ก็ในส่วนของกรมชลประทานก็
คือ เดี๋ยวเรา
มีเรื่องรายงานซึ่งครม.ก็ได้รับทราบแล้วก็ได้ได้พิจารณา
เห็นกันยังอะ
ว่าสมควรที่จะ
คงไม่เห็นกันหรอกเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังเลยดีกว่านะ
ดำเนินการตามที่กรมชลประทานได้ได้ได้เสนอ
วินกับพ่อของเขาใช้ชีวิตเรียบ
ขอบคุณครับ ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำนะครับ
เรียบจ่ายอยู่บน
เราได้รวบรวมโครงการนะครับ
หุ่นเขา โดยไม่รู้เรื่องราวใดๆเกี่ยวกับคนที่อยู่บนพื้นที่ราบต่ำกว่า
ที่ทางคณะกรรมการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เรื่องน้ำตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะครับว่า
เขาเลย
ได้ทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าในปี
เมื่อพ่อของวินถูกมังกรฆ่าตายวินต้อง
ห้าเจ็ด เนี่ย นะครับเรามีโครงการที่ดำเนินการทั้งหมดสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามโครงการ
เดินทางลงจากภูเขาและตามหาสตอริงเศรษฐีที่เดินที่เคยเป็น
นะครับ และได้ปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ย สามร้อย สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
อัศวินมาก่อนแต่เพราะว่า
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เพราะว่าความเป็นคนบ้านนอก
เนี่ยทั้งหมดนะโครงการที่อยู่ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดทุกทุกหน่วยงานนะกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำน้ำบาดาลกรม
คอกนา ที่ใช้ชีวิต ล่าอย่างอยู่บนภูเขา
ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกรมเจ้าท่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีทั้งหมด
ทำให้วินไม่ได้รับการต้อนรับจากใครๆ
สามพันเก้าสิบเก้าโครงการนะครับซึ่ง
จนวินได้งานที่
เราได้ปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
ฟาร์มแห่งหนึ่งและได้เป็นเพื่อนกับเคน
ปัจจุบันน้ำเสร็จไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ลูกสาว
ก็เหมือนกับที่อาจารย์อานนท์ว่า
หัวรัน ของสเตอริง
ส่วนนี้นะครับถ้าเกิดมีฝนเข้ามาเนี่ยนะครับ
ทั้งคู่ได้ค้นพบความลับของ
ก็จะสามารถที่จะรองรับ
ครอบครัว
เป็นแหล่งเก็บน้ำ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนใช้
ครอบครัวพวกเขา
ทั้งเรื่องของภาคการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรนะครับสำหรับในงบประมาณปีห้าแปดเพิ่มเติมเนี่ยงบเงินกู้เนี่ยนะครับซึ่ง
และ เตรียม เตรียมพร้อมที่จะ รบกับมังกรยักษ์เพื่อล้างแค้นให้กับพ่อของเขา
ทุกส่วนราชการเนี่ยได้รับ ทั้งเงินงบกลางงบกู้ทั้งหมดเนี่ย
และพิสูจน์ความเป็นชายราตรี
ห้าหมื่นสามพันล้านบาทปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับและในส่วนนี้นะครับ
อันนี้เรื่องของ
ก็จะเป็นการจ้างแรงงานให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใน
กำเนิดนักรบพิชิตมังก รต่อมาก็จะเป็นเรื่องนี้เลย
แต่ละจังหวัดนะครับที่ ประสบปัญหาเรื่อง ภัยแล้งนะครับลงทะเบียนโดยจังหวัดนะครับแล้วก็แรงงานจากส่วนราชการที่ลงไปในพื้นที่โครงการต่างๆเช่น
สิบบาท เรื่อง เอเลี่ยนปะทะอวตารนะคะสนุกมากเลย
กรมชลประทานกรมพัฒนาน้ำกรมป้องกันและภัยและกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ถ้าเราว่านะ
อยากกราบเรียนว่า
เพื่อนเราเคยดูแล้วอันนี้สิบบาทนะคะเดี๋ยวเรามา
ทางรัฐบาล โดยท่านนายกรัฐมนตรีและท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความเป็นห่วงตรงนี้มากนะครับก็สั่งเร่งรัด
อ่านเนื้อเรื่องกัน เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างนะคะนี่ค่ะตัวอย่างตัวอย่างแล้วก็ตัวอย่างอันนี้เป็นป่านะถึงจะมองไม่เห็น
การทำงานทั้งหมดนะฮะให้ ดำเนินการให้แล้วเสร็จให้มากที่สุดนะครับเก็บน้ำทุกเม็ดนะครับฝนทุกเม็ดที่ลงมาเนี่ยเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้อย่างที่ครับ
มองไม่เห็นเพราะอะไรมันเป็นป่ามืดมาก
เรื่อง
คนไม่สวย
โครงการขออนุมัติโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์
เดี๋ยวเรามาอ่านให้ฟังเลยดีกว่านะ คือ ญาติของสโก
สามสายเลยนะครับ สายแรกสายบางใหญ่กาญจนบุรี
ญาติของสโกเอเลี่ยนจากต่างดาวตกลงมาในป่า
สายที่สองพัทยามาบตาพุด
และมันฆ่า
สายที่สามบางปะอินสระบุรี
วัยรุ่นที่เข้าไป
แล้วก็นครราชสีมา
ตั้งแคมป์ที่นั่น
ไล่ทีละเส้นนะครับเส้นแรก
หลากหลายจนกระทั่งไทเลอร์เจน
สายบางใหญ่กาญจนบุรีเนี่ย
เจนซี่และอีกสามสาวเข้าไปตั้งแคมป์กัน
งบประมาณ ในการดำเนินการ
พวกเขาโดนสโกฆ่าตายไปทีละคน
ห้าหมื่น ห้าพัน
เหลือแค่ไทเลอร์และเจนซี่ที่ช่วยอาวา
หกร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับ แยกออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือค่าก่อสร้างแล้วก็ค่าควบคุมงานเนี่ยประมาณ
มนุษย์ต่าง ดาวสาว ที่ตามล่าหาเอเลี่ยนมาถึงโลก
ห้าหมื่นสองร้อย ล้านบาท
โดยเธอมี
ส่วนที่สองคือค่าจัดการเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ภารกิจ ต้องทำลายมัน
ห้าพันสี่ร้อย
ให้จงได้คือ เอเลี่ยนมาหาอวตาร
ยี่สิบล้านบาทนะครับ
ที่ว่าที่จะตาม
ในเรื่องของ
ที่ตามล่าเอเลี่ยนมาถึงโลกโดยเธอมีการ
งบประมาณในส่วนนี้เนี่ย สำหรับค่าก่อสร้างและค่าควบคุมงานเนี่ยก็จะให้ทางกระทรวงการคลังพิจารณาระดมเงินทุน
กิจ ต้องทำลายภารกิจนะคะ ที่ต้องทำลายมันคือ
จากแหล่งทุนภายในประเทศนะครับ
ภารกิจคือแบบ
ส่วนค่าจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นก็ใช้จากงบประมาณประจำปี
จะสร้างอวตารอวตารอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะมาสู้กับเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะ
ความยาวของมอเตอร์เวย์สายนี้
อ่ะพอจะนึกภาพออกไหมอ่ะ
เก้าสิบหกกิโลเมตร ลักษณะเส้นทาง
อันนี้จากบริษัทสโมฟิล์มอินเตอร์เนชั่นจำกัดนะคะ
สี่ถึงหกช่องจราจร เป็นด่านเก็บค่าทาง
อันนี้เราไม่ได้อัดเสียงเราไม่ได้ดัดเสียงนะคะอย่าหาว่าเราเป็นคนแบบ
แบบระบบปิด หมายความว่ามีด่านต่างๆจำนวน แปด ด่านในเส้นทางนี้
นู่นนี่นั่นนะคะ
ใครขึ้นจากด่านไหนลงด่านไหน
นี่นะสกุชชี่ของเราก็จะมีอันที่เราทำเองและอันที่เราไม่ได้ทำเองนะคะ
ก็มีอัตราค่าใช้จ่ายเป็น ไม่ได้เหมาทั้งเส้นในราคาบาทเดียวนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูดินปั้นได้ต่อ
จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายนี้จะเริ่มจาก
ดินปั้นได้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
ทางหลวงกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกนะครับ ตรงทางแยกต่างระดับที่บางใหญ่ ไปทางตะวันตกจนกระทั่งถึงทางหลวงหมายเลข
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวได้แล้วนะ
สามสองสี่ ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เอ่อ
เมื่อตัดมอเตอร์เวย์เส้นนี้แล้วก็จะสามารถช่วยเชื่อมการขนส่งระหว่างกรุงเทพปริมณฑล
บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปเราเยอะๆนะและติดตามกันเยอะๆเลย
ไปจังหวัดในภาคตะวันตกและก็ภาค